โสดไหม
โสดค่ะ
สวัสดีครับพี่
อยากได้แฟนปะ
อยากได้
แต่ว่าไม่ได้กดติดตาม ครับ
ไม่เล่น TikTok
ถ้าเพื่อนหนูกดติดตามเดี๋ยวพี่หาแฟนให้เอาปะ
โอเค
ไปเดทกับคนแปลกหน้าให้พี่หน่อยได้ปะแต่ว่าเราจะไม่เห็นเขา
ได้ครับพี่
เดี๋ยวเอาเพื่อนไปด้วยจะไม่เหงา นี่ นี่เออ แบบจับอ่ะจับอ่ะโอเค
ต่อ
เออ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมชื่อแจ็คนะครับ ครับผม ที่บ้านทำอาชีพสวนมะพร้าวครับพี่
ชอบกินมะพร้าวค่ะ
ขาวตีแน่เลยพี่
ขาวสีเดี๋ยว
เขาติ
เข้ามวยเข้ามวย
ขาวมาก
มือนุ่มค่ะ นุ่มกว่าหนูอีกหนูเลยกลายเป็นหนุ่มตี๋ไง
นุ่มกว่าหนูอีก หนู <laughs> เรามีหน้าที่ต้องช่วยเขาแล้วบอกข้อเสียของเพื่อนเราหน่อยดิ
เขาจริงจังกับความรักมากเกินไปครับ คนปกติเขาจะให้100ใช่ไหมแต่คนเนี้ยเขาให้ล้าน
เขาให้ล้านก็คือทิ้งเพื่อนไปเลย
ทิ้งเพื่อนเลย
ก็คือนนท์ไม่มีเห็นหัวกันแล้ว
ไม่มีแล้วพี่
โอเค
เป็นคนรวยมากค่ะ
กินคู
เออ
รวยตอนไหน
เพื่อนทำงานหนักเลยเป็นคนรวยข้อดีคือเป็นคนสวยมาก
เขาอาบน้ำนาน
ไม่อาบน้ำ
จริงเหรอวะ เป็นข้อเสียไหมอาบน้ำนาน
ไม่ค่ะ เพราะหนูไม่อาบน้ำ
ไม่ เดี๋ยวพี่จะเปิดแล้วให้ไอซ์รีวิว
น่ารัก
น่ารักเต็ม10
20ดัดฟันยิ้มสวย
เออ
สูง
ตาสองชั้นแต่หมวย
หมวย
สเปคเลย
ไม่ได้อะไรเลยจากมึงอะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
อ๋อทำสวนมะพร้าว
ใช่ชอบคนทำสวนมะพร้าวไหมครับ
ชอบ
อยู่ด้วยกันไหม
คนเมื่อกี้สรุปผ่านไหม
ผ่านครับ
ค่ะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่
11
เต็ม10ผมให้ล้านเลย
เขาบอกว่าเขาคุยไม่เก่งแต่จริงๆเขาก็ชวนคุยพยายามชวนคุยอยู่
เพราะเขาชอบกินมะพร้าวหรือเปล่า
ก็ส่วนหนึ่งพี่
มีโอกาสได้ไปเดทกับเขารอบที่สองเนี่ยไปไหม
ถ้าเขาชวนไปค่ะ
ไปครับพี่ _JJACKXYZ ครับ underscore
_NASSSP ค่ะ
น้ำมะพร้าวนะ